สาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์นะคะ หรืออีกชื่อหนึ่งคือการบริหารรัฐกิจค่ะ จะเกี่ยวข้องเกี่ยวกับการบริหารราชการแผ่นดิน ศาสตร์ของการบริหารนะคะ จะมีลักษณะของการเป็นสากล เราสามารถเอาศาสตร์ของการบริหารรัฐกิจไปใช้ได้ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน และการรับราชการได้ด้วยค่ะ นักศึกษาที่สนใจในสาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์ สามารถเป็นได้ทั้งข้าราชการ หรือการประกอบธุรกิจส่วนตัวด้วยนะคะ
แป้งนะคะ จบมาสามารถทำงานได้หลากหลาย ทั้งในภาครัฐและเอกชนค่ะ เช่น เข้ารับราชการ ตำรวจ ทหาร นักบริหารองค์กรระดับสูง ธุรกิจส่วนตัว และเรายังมีกิจกรรมสานความสัมพันธ์พี่น้องภายในสาขาด้วยค่ะ
ฟุตบอล เชียร์บอล
ดนตรีครับ
เมื่อมองดูดวงดาวฉันมองเห็นเธอสุขสกาวส่องแสงเรืองรองนับแล้วใจ จะเหมือนดวงดาวส่องแสง วันดีคืนดีเธอหายลับไปจากดวงตาฉันมองไม่เห็นดวงใจเธอนั้น จะเหมือนดวงดาวที่คอยหนีห่าง
สวัสดีครับผมชื่อไบร์ทนะฮะผมเป็นประธานรปสรุ่นที่26นะฮะสำหรับน้องๆปีหนึ่งที่อยากจะเข้าสายนี้นะฮะผมขอบอกเลยว่าอาจารย์ที่นี่น่ารักมากครับผมในช่วงสัปดาห์แรกๆนะฮะจะมีรุ่นพี่คอยทำจัดกิจกรรมต้อนรับนะครับเป็นการสานสัมพันธ์ระหว่างรุ่นพี่และรุ่นน้องครับเพื่อเพิ่มความสนิทสนมกันมากขึ้นฮะสำหรับรุ่นน้องคนไหนถ้ามีเรื่องเดือดร้อนพวกพี่ก็สามารถช่วยได้แบบเต็มคาราเบลเลยนะครับผม
นุชนะคะ ค่ะสำหรับน้องๆ คนไหนที่สนใจจะศึกษาต่อในสาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์ของพวกเรานะคะ และอยากทราบข้อมูลเพิ่มเติมของสาขาวิชา ก็สามารถเข้าไปที่ Facebook ของมหาวิทยาลัย และแฟนเพจสาขารัฐประศาสนศาสตร์ของพวกเรา เราจะมีพี่ๆแอดมินที่น่ารักคอยตอบน้องๆกันอยู่นะคะ
แล้วมาเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะ อยากดูแลแบบที่ความรักเขาทำมันจะพอเป็นไปได้ไหม